กลับมาพบพ้อกับพี่น้องในช่วงสุดสัปดาห์นะพี่น้องคะ
ค่ะ
เรามาพูดถึงเรื่องผลงานเพลงกันสักหน่อย สุดสัปดาห์ค่ะพี่น้องขาเราไปเห็นของเพจค่ะเพจลูกทุ่งออนไลน์
ค่ะ
บอกว่าสุดๆไปเลยเพลงใหม่มาแรงวีคนี้แอดขอตะโกนดังๆว่าชนะเลิศครับอืมเนื้อหาจังหวะดนตรี
ค่ะ
เสียงร้องเลิศขั้นสุด ทั้งทัดใจทัดกาย ครบเครื่องละมุนละไมเกินต้าน
ค่ะ
จันทานจันทรา คว้าอันดับหนึ่งสำหรับประจำสัปดาห์นี้
ค่ะ โอ้
จากลูกทุ่งออนไลน์ค่ะ จันทานจันทราศิลปินบอยศิริชัย featuring แอนอรดี สังกัดท็อปไลน์มิวสิก
ค่ะ
ค่ะ คุณแม
ก็เป็นไปตามคาดเนาะค่ะพี่น้องค่ะ
่
เพราะว่าเฮาเนี่ยเชียร์อยู่แล้ว จันทานจันทาน
ค่ะ
จันทรานะคะพี่น้องคะ
ค่ะคุณแม่ค่ะ
อ่า ติดกระแส
แมน
มาแรง
มาแรงที่หนึ่งเลยได้ที่หนึ่งของลูกทุ่งออนไลน์ค่ะ
ที่หนึ่งเลย
เป็นอันดับหนึ่งสำหรับประจำสัปดาห์นี้สำหรับจันทานจันทานเนาะพี่น้องค่ะ
ค่ะ
ต้องบอกว่ากระแสในตอนนี้ก็คือถูกพูดถึงเป็นอย่างมากสำหรับเพลงคู่ครบรอบ แปด ปีของหมอลำใจเกินร้อย ภายใต้สังกัด
ค่ะ
Top Line Music ค่ะ
ค่ะ
เป็นการกู้เขาเรียกว่ากู้หน้ากู้ตาของ Top Line Music กลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ ค่ะก็ทำให้ท็อปไลน์มิวสิกผงาดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง
แมนค่ะ
ค่ะก็คือถือได้ว่าแอนบอยนี่แหละเป็นผู้ทำให้แบบสร้างสีสันให้กับท็อปไลน์เลยค่ะพี่น้องค่ะ
ค่ะ โอ้โห พี่น้องค่ะล่าสุด จันทานจันทราตอนนี้ยอดชม หนึ่งจุดหก ล้านแล้วพี่น้องค่ะ หกวันที่ผ่านมา
โอ้โหหกมือแค่นั้นค่ะพี่น้องโอ้
อืม หนึ่งจุดหก ล้านแล้ว หก วันที่ผ่านมา
ล้านหก ค่ะ
ค่ะต้อง
ถือได้ว่ามาแรง
ก็โอเคนะคุณแม่ดีดีดีล้านหก
เออดีเลยแหละมาแรงมาก
ล้านหก
ค่ะ
ถือว่ากระแสดีมากๆ และอีกหนึ่งซิงเกิลที่จะพูดไม่ได้เลย ที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลย
ก็คือวันที่หกที่จะฮอดนี่ค่ะพี่น้องคะในใจอยากได้สองเด้ยายา
แมน อ่ะ มาลุ้นกันซิงเกิลแอนอรดีนำมารีเมคนำมาทำใหม่นำมานำมาทำใหม่ในเวอร์ชันของแอนอรดี
อืม ค่ะ ค่ะ
เรียบเรียงเสียงประสานใหม่เนาะคุณแม่ขามาดูกันว่าหนึ่งวันจะล้านแตกอีกหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
บ้าน เอ บี เราจะร่วมแรงร่วมใจกันปั่นวิวช่วยกันหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะก็ถือได้ว่าวันที่หกที่จะฮอดนี่ก็ถือว่าเป็นวันดีอีกหนึ่งวันค่ะพี่น้อง
ค่ะ อืม
ถือว่าเป็นวันเกิดของซอแอน
โอ
วันค้ล้ายวันเกิดของซอแอนอรดีค่ะพี่น้อง
ย
เพิ่นก็ถือได้เป็นฤกษ์งามยามดีเปิดซิงเกิลนั้นเลย
ค่ะ โอ้
ในใจอยากได้สองค่ะ
จะทะลุล้านเป็นของขวัญวันเกิดแอนอรดีหรือเปล่า
แต่
อืม
ยายสิเชื่อมั่นเพราะว่าเอฟอ่าบ้านฮัก เอ บี เฮาเหนียวแน่นอยู่แล้ว
ค่ะ
ค่ะ ซอยกันอยู่แล้วค่ะพี่น้องค่ะดันกันอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะมั่นใจ
ค่ะ
มั่นใจในพลังบ้าน เอ บี นะคุณแม่เนาะ
ใช่ค่ะ
โอ้โหแต่
มั่นใจ
แต่ว่าย่าย่าน่ะ วันที่หก ย่าย่าอยากรอดูของขวัญจากบอยศิริชัยมากกว่า
อา
ว่าของขวัญวันเกิดที่ให้ซอแอนจะเป็นอะไรเพราะว่าวันเกิดบอยศิริชัยอ่ะ
ค่ะ
ซอแอนน่ะคล้องมาลัยหนึ่งล้านบาท
จัดหนัก อา
เออ ที่วันปิดวงน่ะ
ค่ะ
ยี่สิบหกมิถุนายนน่ะ
ค่ะแล้วถ้าเบิ่งว่า
วันอืม
อ่า บอสบอยของเราเพิ่นสิ ไอ้เขาเอิ้นหยัง ทบกลับได้หลายส่ำใด เออ เพิ่นสิมอบหยังให้
ก็
ซ ซ้อแอน อรดี
อยากรู้หรือจะเป็นน้องโรเล็กซ์หรือเปล่าเออลุ้นก็ไม่รู้ก็อยากรู้
อยาก เออลุ้น ลุ้นสิญาญ่าอย่าพึ่งเออ เราต้องลุ้นก่อน
อยากรู้เพราะว่าคู่นี้ทำให้ลุ้นตลอด
แม่น
อืม
แล้วก็เชียร์มาตลอด ลุ้นตลอด แต่ว่างวด รอบนี้นี่ เป็นจั่งใดน้อญาญ่า
แม่เราเว้ามา สองสาม เดือนแล้วเดะ น้องโรเล็กซ์นี่
เออ อ้าว เราอยากได้เนาะ เราก็ลุ้นรอหลานเนาะ
รออยู่นี่บ่มาจักที
รออยู่นี่รอหลานเดะพี่น้องค่ะรอลุ้นรออยู่นี่ยามใดสิมีข่าวดี
เออ
ก็อยากเบิ่งอยากเห็นนี่แหละ
ค่ะ ค่ะ
อืม อยากเห็นในตัวเล็กนี่แหละ
ว่าแต่
ค่ะ
ว่าแต่ว่าผล ว่าจะว่าไปผลงานของทั้ง ทั้งคู่ ทั้ง ทั้งคุณแอนและคุณบอยตอนนี้ โอ้โฮ แม่ขา ไม่ได้พักไม่ได้ผ่อนกันเลยทีเดียว
ค่ะ
ล เสร็จจากงานไปโชว์ตัวคอนเสิร์ต เป็นโชว์ตัวมินิคอนเสิร์ต
ค่ะ
กลางเว็นเขาก็มาดูบรอสกรีนบอสก่รีน
แม น ค่ะ
ซึ่งเปิดตัวแล้ว
เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วค่ะพี่น้องขา
อืม อืม
ค่ะ
ต้องบอกว่าบ่ บ่หยุดบ่หย่อนอีหลีสำหรับ สอง คนนี้
ปังแรงเนาะ
เขาเอิ้นว่าอิหยังล่ะคุณแม่คะ
บ่บ่หลายปีเดะถือว่า
น้ำขึ้นให้รีบตัก
อืม
จั่งว่าล่ะเนาะ น้ำขึ้นให้รีบตัก ให้รีบตัก
ถือว่า ถือว่าเป็นช่วงชีวิตที่แบบบ่โดนเดะ เจ็ดแปด ปีนี่ถือว่าบ่โดนเดะ สำหรับแบบทำให้บอย ศิริชัยมีทุกสิ่งทุกอย่างได้นี่แหม มันเป็นอิหยังที่เกินคาดเดะ
ค่ะ ค่ะ
เกินคาดมากนะญาญ่า
ค่ะ
ถือว่าปีนี้เป็นปีทอง ปีประสบความสำเร็จเป็นอย่างยิ่งอะ
ค่ะ
เนาะ
อืม ก็แน่นอนคุณแม่ขาเขาถึงได้ฉลอง
ค่ะ
แปด ปีไง แปดปี
อืม
หมอลำไม่มีสิ้นสุด หมอลำใจเกินร้อย
ค่ะ ค่ะ
อืม
อีกอย่างหนึ่งเพิ่นก็ได้
ซึ่ง
นี่แหละ ได้คู่
ค่ะ
คู่บุญของเพิ่นค่ะ มาเสริมทัพค่ะพี่น้อง
แม่น
แฮ่งปังไปใหญ่ค่ะพี่น้อง บ่ว่าสิหยิบจับอันใดก็คือ ปัง ปังอย่างเดียว
นั่นค่ะ แน่นอนค่ะคุณแม่ขา
อืม
บ่ว่าสิเป็นผลงานเพลงเนาะ ที่เราบอกไปตอนแรกว่า
ค่ะ
จันทาจันทรา ก็คือขึ้นอันดับ หนึ่ง ของลูกทุ่งออนไลน์เป็นที่เรียบร้อยแล้วประจำสัปดาห์นี้อืม
ค่ะ ค่ะ
แต่เพลงของแม่ป้าก็ไม่แพ้กันนะแม่
เออ แม่ป้าเป็นจั่งใด
ซิงเกิลใหม่ซิงเกิลใหม่ของ
แม่ป้าใหม่
ของ แม่น ของแม่ป้าใหม่พัชรี
แม่ป้าใหม่เรา
ซิงเกิลใหม่ของเพิ่นได้อันดับที่ สาม
อืม
ได้อันดับที่
ได้อัน
สาม ค่ะ
ค่ะ
ได้อันดับที่ สาม ของลูกทุ่งออนไลน์
ค่ะ
แม่น เพลงของแม่ป้าใหม่ พัชรี
ค่ะ
อืม
อิหยังน้อ เด็ก อิหยังส่ำน้อยส่ำน้อยนั่นล่ะ อิหยังวะ
มักบ่าวอิหยังนี่ล่ะ
มักบ่าวรุ่นน้อง โอ้ บ่แม่นเดะ
นั่นล่ะคุณแม่นั่นล่ะอืม
เออสักอย่างหนึ่งนี่ล่ะ จำบ่ได้พี่น้อง แต่ว่าก็ถือว่าติดกระแสมาแรงคือกันค่ะ สำหรับแม่ป้าใหม่ก็ถือว่าประสบความสำเร็จคือกันค่ะพี่น้องคะ
ค่ะ เพลงดีอยู่นะ เล่นกับเต้ายอง
เออ เล่นกับเต้ายองนั่นล่ะ
ของ กับเต้ายอง คะ ญาญ่าขออภัยด้วยค่ะ ญาญ่าจำชื่อเพลงบ่ได้เมื่อกี้นี้
เออ
ญาญ่า
จำบ่ได้อีหลีแต่ว่าก็เห็นภาพอยู่
จำบ่ได้ว่าอยู่อยู่ในปากนี่ล่ะ
ก็เหมือนว่า
ฟังมาแล้ว
เออ ฟังมาแล้ว
ม่วนดีม่วนดี
ค่ะ
ใหม่ พัชรีเพิ่นไปเนาะ แม่ป้าเพิ่นไปเฮ็ดงานก่อสร้างเนาะเออ
ค่ะ
เต้ายองเป็นนักเรียนเด็กน้อย
ช่วง ช่วงนี้เพิ่นก็ไปพู้นเดะกับเฮียเพิ่น
อืมค่ะ
ต่างประเทศ
อ
อืม ถือืว่าฮอตแรง
ม
แปก ปังแรงช่วงนี้ บินออกต่างประเทศดู๋ค่ะ
ค่ะ ต้องบอกว่าทั้ง สาม คนนี้ ทั้งไม่ว่าจะเป็นแอน อรดี บอย ศิริชัย แล้วก็ใหม่ พัชรี ก็คือเขาก็คือรู้จักกันมา รู้จักมักจี่กันมานานแล้ว
ค่ะ
แล้วต่างคน ต่างคนต่างฝ่ายก็ต่างประสบความสำเร็จทั้ง ทั้ง ทั้งสามคนเลย
ทั้งทั้ง แม่นค่ะ
ทั้งสาม คนเลยอืม
ค่ะ แล้วรอ รอลุ้นพี่น้องคะว่า นี่ล่ะ วันที่หกสิ สิ สิฮอดนี้เราก็
แม่นค่ะ
รอลุ้นปล่อยเพลงใหม่ของซ้อแอนอรดีนะ แล้วก็รอ อ่า บอสบอยเซอร์ไพรส์เพิ่นสิเซอร์ไพรส์อิหยัง
ค่ะ
มอบหยังเป็นของขวัญวันเกิดให้กับซ้อแอนอรดี อืมอีกบ่กี่มื้อ
แม่นค่ะ วันที่หกที่จะถึงนี้เฮาไม่เฮาไม่รอเขาเรียกว่าอะไรคุณแม่
ค่ะ
เรารอลุ้นหลาย ๆ อย่าง
แม่น
รอเซอร์ไพรส์วันเกิดซ้อแอนว่า
ค่ะ
บอสบอสบอยศิริชัยจะเซอร์ไพรส์วันเกิดเป็นอะไร
ค่ะ
แล้วก็รอลุ้นด้วยว่า เพลงในใจอยากได้สองของซ้อแอนเนี่ย จะทะลุล้านตามเพลงจันทานจันทราไปหรือเปล่าภายใน
ค่ะ ค่ะ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแต่ยายสิทธิ์มั่นใจว่า
ค่ะ
เชื่อในพลังของบ้าน
พลังรักบ้าน
เอ บี ว่าในภายในหนึ่งวัน
ค่ะ
ปั่นหนึ่งล้านวิวไม่ใช่เรื่องยากสำหรับพลังรักบ้านเอ
บ่บ่ได้ยากหยังเลย
บี
ค่ะบ่ยากค่ะพี่น้องคะ
อืม
เพราะว่าพลังรักของบ้าน เอ บี นี่มั่นคงแล้วก็ อ่า เขาเอิ้นอิหยัง ยืดยาวมาโดนน่ะ ยืด ยืดยาวมาโดนแล้วอือ
แม่นค่ะแม่ต้องบอกว่าตอนนี้บ้าน เอ บี เนี่ย เอ บี and Boy เนี่ยครองใจคนไทยทั่วประเทศไปแล้ว
ค่ะ ค่ะ
เดินสายออกรายการทีวียิ่งกว่า
ยิ่งกว่าอิหยังอีกอืม
อืมแม่นยิ่งกว่าดาราตัว top top บางคนอีก
แม่น
อืม
ค่ะ
ออกรายการทีวีโปรโมททั้งเพลง โปรโมททั้งตัวเอง โปรโมททั้งคณะ
ค่ะ
ใจเกินร้อยโปรโมททั้งอรดีแดน
ไปไสแพ็กคู่
แมนเป็นงานแพ็คคู่
แพ็กคู่แพ็กคู่ ยิ่งแสดงคู่กันช่วงนี้ โอ๊ย แสดงได้น่ารัก อืมมื้อมื้อ
น่ารัก
มื้อวานนี้ยายสิทธิ์ก็เบิ่งที่เพิ่นไปแสดง
อยาก อยากไปคอนเสิร์ตแถวนี้ที่เขามาเล่นไกลๆอยากไปเบิ่งเขาเล่นสดหมายถึงว่าเล่นในผับเนาะเพราะว่าอยากได้เราไปชมเขาแค่อ่าด้านหน้าเวทีหมอลำเนาะคุณแม่เนาะแต่ว่าในผับเรายังไม่ได้ไปเล่นดู
เนาะ เออ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ดูเขาเล่นสดๆในผับ มันจะคนละ
ค่ะ
feel เนาะกับการที่เล่นอยู่หมอลำวงใหญ่
คนละคนละฟีลเดะ
อืม
ค่ะ หมอลำวงใหญ่เราบ่ได้เข้าสัมผัสใกล้ชิดเดะแต่ว่า
ค่ะ
ไปเวทีคอนเสิร์ตในผับในหยังจั่งซี้ มัน มันตื๊ดกว่ากันเดะ
อ่านั่นล่ะอยากไปเบิ่งจั่งซั้นอ่ะ
อา ค่ะ
สุดท้ายจั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจอ่าชมเขาเรียกว่าหยังก็แม่ ช่วยกันปั่นช่วยกันชมผลงานจันทานจันทราเพลงใหม่ของซอแอนและก็บอลบอยศิริชัยด้วย
ปั่นค่ะ
ซึ่งตอนนี้เป็นอันดับหนึ่งและก็อยากให้สัปดาห์หน้าก็เป็นอันดับหนึ่งของลูกทุ่งออนไลน์ต่อไป
ค่ะ ค่ะ
เนาะและฝากถึงเพลงใหม่ด้วยของซอแอนอรดีที่กำลังจะปล่อยแล้วในวันที่ หก กันยายนนี้นะคะสำหรับเพลง
ในใจอยากได้สองค่ะพี่น้อง
นั่นแหละค่ะจังใดก็ฝากเป็นกำลังใจไปช่วยปั่นให้ถึง หนึ่ง ล้านวิวภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
ถ้ามักคลิปนี้ชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเราสองคนนำนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ